WINNER STUDY.
จากรูปนะคะ เราจะมาหาค่า x ค่ะ โดยใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสกันนะคะ สวัสดีค่ะน้องๆ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ WINNER TUTOR นะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ พี่ก็จะมาสอนน้องๆนะคะ ในหัวข้อเรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัสค่ะ ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ เป็นเรื่องที่ออกข้อสอบบ่อยมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในวิชาคณิตศาสตร์ และเราสามารถนำความรู้เรื่องนี้นะคะ ไปใช้ในวิชาฟิสิกส์ได้อีกด้วยค่ะ ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ จากรูปนะคะ สามเหลี่ยม มุมฉากของเราเนี่ยนะคะ มีด้านยาว A B และ C ค่ะ เราจะได้สมการออกมาเป็น C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองค่ะ เราสามารถหาความยาวนะคะของสามเหลี่ยมในด้านใดๆได้ค่ะ จากสมการนี้นะคะ จากรูปนะคะ เราจะมาหาค่า x ค่ะ โดยใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสกันนะคะ เรามาเริ่มจาก c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองกันก่อนค่ะ เรานะคะก็ใส่ค่าที่โจทย์ให้มานะคะ ก็คือ สาม และก็ สี่ นะคะ เราจะได้ค่าว่า c กำลังสองเท่ากับ สามกำลังสองบวก สี่กำลังสองค่ะ ดังนั้นค่ะ c จึงเท่ากับ square root เก้าบวกสิบหก นะคะ เราก็จะได้ค่าตัวเลขเป็น x เท่ากับ root ยี่สิบห้า นะคะ หรือค่า x จะเท่ากับ ห้า นั่นเองค่ะ จากที่เราได้ทำโจทย์กันไปแล้วนะคะ พี่ก็มีทริคดีๆนะคะสำหรับน้องๆเพื่อช่วยทำให้น้องๆนะคะทำโจทย์ทฤษฎีบทพีทาโกรัสได้ง่ายขึ้นค่ะ นั่นก็คือ เลขชุดสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ เลขชุดสามเหลี่ยมในตารางที่พี่โชว์นี่นะคะ น้องๆสามารถที่จะจดจำแล้วก็นำไปใช้ได้เลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น รูปสามเหลี่ยมนะคะ ให้ด้าน A หรือ B เท่ากับหนึ่งนะคะ ค่า C นะคะก็จะได้เท่ากับ รูทสองค่ะหรือถ้า A หรือ B เท่ากับ สาม และ สี่ นะคะ ค่า C ก็ได้เท่ากับ ห้า นะคะ เหมือนโจทย์เมื่อสักครู่ที่เราทำไปนั่นเองค่ะ นอกจากเลขชุดสามเหลี่ยมเมื่อตะกี้นี้นะคะ ที่พี่นำมาเสนอน้องๆแล้วนะคะ เรายังมีอีกวิธีหนึ่งค่ะ เพื่อมาช่วยน้องๆนะคะ ในการทำเรื่องของทฤษฎีบทพีทาโกรัสให้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ นั่นก็คือการถอดรูทนั่นเองนะคะ น้องๆบางคนจะมีปัญหาเรื่องนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวพี่ๆนะคะ จะมานำเสนอวิธีการที่จะช่วยทำให้น้องๆลดระยะเวลาในการหาค่าตัวเลขให้เร็วขึ้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เราจะถอดรูทหนึ่งพันสามร้อยหกสิบเก้า ค่ะ เราก็จะมาเริ่มกันที่แบ่งตัวเลขนะคะ โดยการนับ หนึ่ง สอง นะคะ แล้วก็ขั้นไว้ตรงกลางค่ะ เราก็จะได้ตัวเลขเป็น สอง ชุดก็คือ สิบสาม แล้วก็ หกสิบเก้า ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราเริ่มจากที่เลขตัวหลังก่อนค่ะ เลขตัวหลังของเรานะคะ คือเลข เก้า ใช่ไหมคะ เราหาตัวเลขนะคะ ที่ยกกำลังสองแล้วได้ เก้า ค่ะ ก็จะมีตัวเลขคือ สาม แล้วก็ เจ็ด นะคะ ใส่ไว้ตรงนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ด้านหน้าค่ะ เลข สิบสาม นะคะ ตัวเลขที่ยกกำลังสองแล้วได้เท่ากับ สิบสาม หรือไม่เกิน สิบสาม นะคะ ตัวเลขนั้นก็คือเลข สาม ค่ะ เพราะว่า สามกำลังสองนะคะ ได้ เก้า ค่ะ เราก็จะได้ตัวเลขเป็น สามสิบสาม และ สามสิบเจ็ด ค่ะ แล้วน้องๆนะคะก็หาค่าออกมาค่ะ สามสิบสาม คูณ สามสิบสาม นะคะ ก็จะได้ หนึ่งพันแปดสิบเก้า ค่ะ หรือ สามสิบเจ็ด คูณ สามสิบเจ็ด นะคะ ก็จะได้ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้นะคะก็คือ สามสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะวิธีนี้นะคะก็จะช่วยทำให้น้องๆเนี่ยลดระยะเวลาในการหาคำตอบได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ เห็นไหมคะน้องๆว่าวิธีการแก้โจทย์ปัญหาทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดถูกไหมคะ แต่พี่นะคะก็อยากจะฝากน้องๆนะคะ ให้กลับไปหมั่นฝึกฝนทำแบบฝึกหัดทำข้อสอบกันนะคะ จะได้เก่งขึ้นเรื่อยๆค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะพี่ก็มีหนังสือมานำเสนอค่ะ นั่นก็คือหนังสือ Winner พันคิวคณิตศาสตร์ค่ะ หนังสือนะคะที่รวบรวมข้อสอบนะคะในทุกๆบทของคณิตศาสตร์ค่ะ ไว้ประมาณ หนึ่งพัน ข้อเลยนะคะ ในเล่มเดียวค่ะ ในเล่มนี้นะคะเราจะแบ่งเลเวลเป็นง่ายกลางแล้วก็ยากค่ะ เพื่อทำให้น้องๆนะคะ ได้ฝึกฝนแล้วก็พัฒนาขึ้นเป็นลำดับค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ น้องๆก็ได้ความรู้เกี่ยวกับทฤษฎีบทพีทาโกรัสไปแล้วนะคะ ก็หวังว่าน้องๆนะคะ จะกลับไปฝึกฝนนะคะ พี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับน้องๆที่กำลังสอบอยู่ หรือกำลังเตรียมตัวที่จะสอบนะคะสำหรับน้องๆนะคะ ที่ไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ ความรู้ดีๆ จากทาง WINNER STUDY นะคะ ก็ขอให้น้องกด Subscribe ค่ะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกริ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้พี่ก็ขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบาย
WINNER Study.